โอ้ไกลอยู่นะ ไปไม่ใช่เล่นเหมือนกัน ไปเวลาไป อุดรก็ได้ฟังเทศน์หลวงตาเหมือนกันเหรอ
เจ้าค่ะ
เวลาไปอุดรได้ฟังเทศน์หลวงตาเหมือนกันเหรอ
เจ้าค่ะ
อืมแค่ตอนตอนเช้าหรือตอนไหน
ตอนเช้าเจ้าค่ะ โยมไปตั้งแต่สองทุ่มเจ้าค่ะ ไปนอนหน้าวัดตีสามเจ้าค่ะ
อ๋อ ไปถึงหน้าวัดตีสาม ออกแต่สองทุ่มเหรอ
เจ้าค่ะ
สองทุ่มตีสามเป็นเวลากี่ชั่วโมง
พักรถด้วยพี่
ถึงก่อนแล้วมั้ง
พักรถด้วยค่ะ
เออเขาเขาวิ่งวิ่งไปแล้วก็พักไปพักรถไปในตัวด้วยฮะ
เหรอ
บางครั้งอาจจะมีเติมน้ำมันบ้าง
แค่นี้ก็ ไปเวลาไปนี่ ออกไปทางวังทองหรือไปไหน
ไปวังทองเจ้าค่ะ
วังทองไปนครไทยเหรอ
เจ้าค่ะ ขึ้นจังหวัดเลยเจ้าค่ะ
เออ อืมเขาเขาเข้าใจ เพราะหลวงตาเคยไปมาเสมอ มาพิษณุโลกนี่ส่วนมากจะมา จังหวัดเลยก็ มานครไทย
เจ้าค่ะ
นครไทยแล้วเอาอะไรมา บ้านแยงหรืออะไร
บ้านแยงเจ้าค่ะ
เออบ้านแยงแล้วก็มาแล้วก็มาวังทอง เคยไปมาบ่อยอะแถวนี้ไป คือยังไงถึงจะไปไกลนักอ่ะ
ก็เคารพและศรัทธาหลวงตามากเจ้าค่ะ
อืม วันวันนี้ไม่อยากไปฟังเทศน์ที่นู่นแล้ววันนี้
วิ่งทำงานที่นี่เจ้าค่ะ
อ๋อเรื่องทำงานที่นี่ คือเทศ
ช่วยงานก็ตั้งแต่เริ่มทำต้นพระป่าเจ้าค่ะหลวงตา แล้วก็ไปเดินแจกกับเฮียโฮเลยค่ะ
อืมเออ แจกไปเถิดแจกพระป่า อย่าไปหาแจกตั้งแต่ยาเสพติดคนจะต้มหมดชาติไทยของเราน่ะ เวลานี้ยาเสพติดกำลังระบาดสาดกระจายเป็นเพชฌฆาตสังหารชาติไทยเรา เป็นยังไงพี่น้องชาวไทยเรานอนไม่ตื่นเหรอ ทราบว่ายาเสพติดนี่ ระบาดมากนะ <coughs> ยาเสพติดระบาดไปไหนเรียกว่าตายระนาวไปเลย ตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็น ยาเสพติดนี้เป็นมหาภัยขอให้ลูกหลานทั้งหลายได้ ให้ รู้เนื้อรู้ตัวนะ <coughs> ยาเสพติดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ ยาเสพติดนี่ เป็นเพชฌฆาตจริงๆนะ หมดค่ามูลค่า ทั้งทั้งที่ลมหายใจมีอยู่คือยาเสพติด ฆ่าคนทั้งเป็นนะยาเสพติด มันเป็นชนิดไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่เคย มีแต่เขามาเล่าให้ฟังว่ายาเสพติดว่าเป็น เป็นภัยเป็นภัยแล้ว ว่าเป็นภัยอะไรต่ออะไรอธิบายคือเขาพูดให้ฟังเล็กน้อยแต่มันจับได้หมดนะคือประมวลเข้ามาได้หมดผล ความเลวร้ายของมันนะเพราะฉะนั้นจึงรีบมาประกาศให้พี่น้องลูกหลานทั้งหลายทราบทั่วกัน เอาพวกฝิ่นกับพวกยาเสพติดประเภทนี้มันก็พอๆกันนะ ถ้าจะติดแล้วตายเลยตายเลยตายทั้งเป็นนะอืม
ตอนนี้เขา ดูแบบร้ายแรงแล้ว
อืม นะ
แต่ว่าร้ายแรงก็
ร้ายแรงกว่ากว่าฝิ่นเหรอ
ฝิ่นฝิ่นเดี๋ยวนี้ไม่ร้ายเท่าไหร่แล้วครับ แต่พวกนี้มันก็ส่วนใหญ่ก็
เหรอ
ครับ
อันนี้อันนี้ว่าร้ายแรงกว่านั้นอยู่
ร้ายก็ฝิ่น
โอ้นี่แหละเรียกว่าเพชฌฆาต อันใหญ่หลวงเจ้านะ <coughs> ใครอย่าไปสนิทสนมกับมันนะไม่ได้นะ ถ้ามันอยากตายทั้งเป็นเรื่องยาเสพติด ให้เข้มงวดกวดขันเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะ คือตัดขาดจากกันเลยคนละฝั่งเลย ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกันได้นะ เพราะยาเสพติดถ้าเราฟังแต่ว่ายาเสพติดพอติดแล้วตายทั้งเป็นเลยตายทั้งเป็นเลย โอ้ของเล่นมาอะไรวะ เราสงสารลูกหลานทั้งหลายเนี่ย ถ้าลงอันนี้จะเข้าถึงไหนแล้วหมดเลยหมดเลยอ่ะ เคย เคยได้เคยได้เทปมาฟังไหม
มีเจ้าค่ะ
เทป เทป
ได้เจ้าค่ะ
เทปหลวงตาเทปอยู่วัดป่าบรรดาหรือที่ไหน
มีเจ้าค่ะหลวงตา
เทปเทศประเภทไหนบ้างเทศมันมีหลายขั้นหลายตอน เทศสอนประชาชนทั่วๆไปก็มี เทศสอนพระก็มี
เจ้าค่ะ
เทศสอนพระเผ็ดร้อนมาก นักภาวนาชอบเยี่ยว มันเข้ากันได้ปั๊บเลย เพราะ <coughs> วัดป่าบรรดานั้น มันมี มีเทศทุกประเภทของธรรมอยู่นั้นมีหมดครบหมดเลย ที่ตั้งหน้าตั้งตาเทศจริงๆนี่มาสี่ปีเต็มแล้วนะ คือเริ่มมาตั้งแต่เดือน เดือน เดือนกุมภาแล้วมั้ง กุมภา สี่ศูนย์นะ ห้าร้อยสี่สิบ เริ่มเดือนกุมภา ที่มาประกาศว่าเป็นผู้นำพี่น้องทั้งหลายนี่ก็มาประกาศเอาวันที่สิบสองเมษายนนะ มันมันมานานแล้วเพราะงั้นจึงว่ามันสี่ปีกว่าแล้วนะ เทศเทศตลอดทั่วประเทศไทย เทศไม่หยุดไม่ถอย ไม่หยุดจริงๆนะ นี่อย่างนี้ก็ พอออกจากนี่ นี่อันนี้ก็ไปพิจิตรจากพิจิตรก็ไป อะไร กำแพงเพชรเหรอ
ผ่าน
ฮะ
สุโขทัยก่อน
ฮะ
แวะรับพระป่าทองคำสุโขทัยก่อน
เนี่ย ทางผ่านเหรอ
ครับ
<coughs> ไปนี่ก็ แวะสุโขทัยไปพิจิตรเหรอ พิจิตรแล้วก็ไป
ก่อนที่จะไป ตอนที่จะไปกำแพงเพชรนะครับ
แล้วไปกำแพงเพชร ไปกำแพงเพชรแล้ว กลับเหรอ ฮะกลับไปกรุงเทพเหรอ
ตอน ตอนออกจากพิจิตรนะที่ไปกำแพงเพชรผ่านสุโขทัยรับพระป่าทอง ตามอัธยาศัยก่อน
เนี่ยนะอย่างนั้นนะ
แล้วถึงจะไป กำแพงเพชรดอยลักงาครับ
เออ
แล้ว
คือจากจากพิจิตรแล้วจะไปกำแพงเพชรผ่านสุโขทัยก่อนเหรอ
ผ่านสุโขทัยครับ
อืม ผ่านสุโขทัยก่อน แล้วไปข้างที่
ที่
ที่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรครับ
จากกำแพงเพชรแล้วก็กลับกรุงเทพ
ครับผม
กลับกรุงเทพกันเลยกรุงเทพไปอีก ไปเมืองมินเมืองแมนนี่ไหนก็ไม่รู้เลย
ก็
เออ
ที่ยี่สิบสามไปมีนบุรีครับ
นั่นมีนบุรี
แล้วก็ป่า แล้วกลับมาสวนแสงธรรม พอ
เออ
พอยี่สิบสี่ก็ไปวัดอโศกครับ
เนี่ย วันที่สาม ไปมีนบุรีแล้วกลับมาสวนแสงธรรม แล้วย้อนไปวัดอโศก แต่ไม่ค้างนะมั้ง
ค้างครับ
โอ้ค้างคืนหนึ่งก่อนนะ
ค้างคืนครับ
ค้างคืนหนึ่ง อันนี้พอ ค้างคืน แล้ววันที่เท่าไหร่เราไปค้างคืนหนึ่ง
ค้างคืนยี่สิบสี่ครับ
เออคือวันที่สี่ค้างคืนหนึ่ง
ยี่สิบสี่พอยี่สิบห้า ก็ห้าโมงเย็นก็เทศ
อ่ายี่
ที่วัดอโศกครับ
ยี่ห้าห้าโมงเย็นเทศที่วัดอโศกเทศแล้วกลับ กลับสวนแสงธรรม มาค้างที่นี่พอตื่นเช้าฉันเสร็จแล้วกลับอุดร ค้างอุดรคืนเดียว ตื่นเช้า ฉันเสร็จแล้วไป สกลนครนู่นอย่างนั้นนะ งานไม่หยุดไม่ถอย โอ้ยเทศนี่ ก็ไม่ทราบเอาอะไรมาเทศนักหนาล่ะ เป็นเวลาสี่ปีทั่วประเทศไทยนะ มันจะเอาอะไรมาเทศนักหนาเนี่ยฟังที่นี่หลวงตาปสามนั่นเนี่ยฟังที่แล้วไปเทศแล้วมันเข้ากันได้ไหมกับไอ้หลวงตาปสามเนี่ยนะ หลวงตาปสามเทศทั่วประเทศไทย เขาด็อกเตอร์ด็อกแต้เขาก็ไม่ได้เทศแบบแบบเรา เนี่ยเราภาษาหลวงตาปสามเทศไม่หยุดไม่ถอย โอ้โหไม่ใช่เล่นเล่นนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเทศแล้ว เทศนาวการนี้เราพูดตามหลักความจริงนะ ทั่วประเทศไทยนี่ไม่มีไม่มีใคร มากยิ่งกว่าเรานะ การเทศนี่เทศมากจริงๆออกจากเทศแล้วก็เทป เทปก็มากจริงๆเทปนี่ยิ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่โน้น ตั้งแต่เทปผ่านเข้ามาในวัด แต่ก่อนไม่มีเทป พอห้าร้อยสี่ ห้าร้อยห้าเทปเริ่มผ่านเข้ามาในวัดตั้งแต่วันนั้นแหละที่นี่อาเทปตลอดตลอดเรื่อย แต่อยู่ในวัดนั้นเทศสอนพระล้วนๆนะสำหรับประชาชนไม่ได้อัดเทป สำหรับเทศสอนพระแล้ว อัดเทปทั้งนั้นทั้งนั้นมีแต่ธรรมะสูงสูงพูดให้เต็มยศเลยว่ามีแต่ธรรมะสูงสูงทั้งนั้น พุ่งพุ่งเลยธรรมะประเภทสอนพระ กรรมฐานวัดป่าวันตาด แล้วตั้งแต่ห้าร้อยสี่มา นั่นน่ะเทปนะติดมาตั้งแต่นั้นอัดตลอดมาเลย จากนั้นกับประชาชนก็ที่นี่อัดเทปไปทั่วไปหมดที่แรกอัดเฉพาะพระก่อน เฉพาะพระเทศสอนพระสอนพระสอนพระ พออัดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางวัดต่างๆก็เรียกว่าทั่วประเทศไทยขอมาขอมานี่เราก็ส่งให้ส่งให้เรียกว่าทั่วประเทศไทยทุก ไปตามที่เขาขอมาวัดนั่นวัดนี้ขอมาเราก็ส่งให้ส่งให้เรื่อยเรื่อยเงียบเงียบนะเนี่ย อันนี้หลังจากนั้นมาแล้วก็ พอมาช่วยชาตินี้กระจายแล้วที่นี่ เทศสอนพระนั้นไม่ค่อยมี เพราะเราหยุดเทศสอนพระหมุนไปทางประชาชนทั่วประเทศไทย เทปสอนพระจึงไม่ค่อยมีแต่อาศัย เทปเก่าย้อนหลังมากมายนี่แหละเทป สอนพระก็ได้สี่ปีเออเทศสอนประชาชนได้สี่ปี มากขนาดไหน จากนั้นแล้วก็ เขาก็ออกทางอินเทอร์เน็ตอีกนะ อินเทอร์เน็ตนี่ทั่วโลกเลย เวลานี้เนี่ย ทางวิทยุก็ อุดร อุดรนี่แปดสถานี คือเขาสมัครใจเองนะ เราไม่ได้ไปติดต่อเกี่ยวข้องกับเขาแหละเรื่องวิทยุเป็นความสมัครใจของเขามาติดต่อขอไปเอง ไป ไปออกทางวิทยุแปดสถานีวันหนึ่ง เป็นแต่เพียงว่าไม่ซ้ำเวลากันนะ เนี่ยติดต่อมาหลายปีแล้วนะ ไอ้ไอ้ที่แปดสถานีนี่รู้จะเป็นในในย่านออกทั่วชาติ ที่สถานีหนึ่งที่ยืนตัวมานั้นนาน เขาอาจไป แล้วไปเทศสอนคนเรื่อยเรื่อย นี่อันหนึ่งแล้วก็ ทางกรุงเทพนี่ อย่างน้อยสามสถานีนะ นี่เป็นประจำประจำเหมือนกันกับอุดรแปดสถานีกรุงเทพอย่างน้อยสามสถานี นี่เรียกว่าทุกวันเลย จากนั้นก็ออกทางทางอินเทอร์เน็ตที่ออกทางอินเทอร์เน็ตนี้ทั่วโลกเลยเวลานี้นะ มันเป็นพักเป็นพัก จึงว่าหนัง หนังสือของเรา เทปของเรา เทศของเรา รู้สึกว่ามากยิ่งกว่าวัดทั้งหลายนะทั่วประเทศไทยนี่ดูไม่เห็นที่ไหน เห็นมีวัดเดียวเท่านั้นนะ เราก็พูดตามความจริง ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเราก็พูดตามนั้นล่ะ มากจริงๆ นี่แหละอินเทอร์เน็ตนี่ยิ่งกว้างขวางนะอินเทอร์เน็ตนี่โถ คนเข้าไปดู มันหมื่นแสนแสนวันหนึ่งได้กรุงเทพไม่ใช่เล่นจากนั้นก็ อยู่ตามบ้านตามเรือนของใครสถานที่ทำงานต่างๆก็มีเต็มไปหมดแล้วออกเมืองนอกด้วย เนี่ยมันถึงมากต่อมากนะ แต่เราก็พอใจ คำว่าพอใจคือว่า ทำที่เราเทศไปนี่ทุกขั้น เราไม่ไม่มีสงสัยในการเทศของเราว่าผิดไปเข้าใจไหม ไม่ว่าทำขั้นใด เรียกว่าแม่นยำไปจากใจถอดไปจากใจเลยเทศใส่เทปก็ดีแล้วเวลา เขาถอดจากเทปมา เอาสำนวนมาให้เราอ่านก็ดีไม่เคยได้แก้นะ ฟังเทปนี่ก็ เวลาอ่านเทปไปนี่ก็ ก็ไม่ได้แก้ในเทปแล้วเวลาเขาถอดเทปออกมาเขาอ่าน มาอ่านให้เราฟัง เพื่อเป็นข้อยืนยันว่าได้ผ่านเราแล้วว่างั้นนะผ่านก็ผ่านเฉยๆไม่เคยได้แก้นะ เทศตั้งแต่ต้นจนจบจนจบอ่านผ่านไปผ่านไปเราไม่เคยมีแก้ตัวไหนเลยว่าเทศนี้ได้ผิดไป นั่นอย่างนั้นล่ะเพราะงั้นเราถึงได้แน่ใจในการเทศนาว่าการทุกขั้นของธรรม ไม่ว่าจะขั้นขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงสูงสุดไม่เคยได้แก้ทุกกันเลยนะเทศไปตลอดนะ พอเหมาะพอดีไปเลย ออกคำไหนก็ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาแก้วันนี้เทศผิดไปไม่เคยมีนะ นี่แหละ ถึงว่ามากจริงๆอ่ะ ทั่วประเทศไทยก็รู้จะมีแต่หลวงตาบัวองค์นี้ที่ลึกจริงๆแล้วก็พูดตามความจริงว่า สำนวนโวหาร ของธรรมะป่านี่ไม่ไม่ค่อยเหมือนปริยัตินะไม่เหมือน เราก็เรียนมาจะเป็นมหานี่อวดซะบ้างที่ว่า เออ เทศกินข้าวต้มขนมเข้ามาด้วยปริยัติก็เคยกินขนมกล้วยหมดไปหลายหวีแล้วแหละ เออแต่เวลาเทศภาคปฏิบัติมันไม่เหมือนกัน เนี่ยก็เราเป็นคนเรียนมาเองเทศปริยัติเราก็เทศเองที่นี่ทางภาคปฏิบัติเราก็เทศภาคปฏิบัติเองแต่เวลาเทศแล้วคนคนนี้ทั้งเรียนมาทั้งปฏิบัติมา เทศปริยัติเป็นอย่างนี้อย่างนี้เวลาเทศภาคปฏิบัติมันก็เป็นแบบนี้ไปเลยนี่ประหนึ่งว่าไม่ได้เรียนเลยนะ คือเหมือนว่าไม่เคยเรียนเลยมันไม่ไปทางปริยัติ มันไปทางภาคปฏิบัติไปเลยทางเทศทั่วโลกเหล่านี้มีแต่ภาคปฏิบัติทั้งนั้น เรื่องปริยัติไม่ได้เกี่ยวกันเลยจึงเป็นเหมือนว่า เราไม่ได้เรียนปริยัติถ้าหากว่าไม่เป็นมหาเขาก็จะยกโคตรมาล่ะเข้าใจไหมเขายกโคตรมาทุบทุ่มแหลกหมดละโอ้ยอิตาบัวนี่โคตรมันโคตรโง่โคตร เง่าเต่าตุ่นมันจะเอาอะไรมารู้มันก็พูดไปตามภาษาบ้ามันเขาก็อาจจะว่าได้ เพราะว่ามหาบัวนี่พวกนั้นหงายไปเลยนี่เข้าใจไหมล่ะ <coughs> นี่แหละ มหานี่ก็ดีอย่างหนึ่งเทศไปยังไงเทศไปได้ ใช่เขาจะมาตำหนิว่ามันไม่รู้ภาษีภาษาอะไรก็มาหากั้นไปแล้วนี่ เข้าใจไหม เนี่ยเป็นแต่เพียงว่าจิตมันไม่ไป <coughs> เวลาเทศปริยัตินี่ คือจิตมันออกเทศปริยัตินะ คัมภีร์ไหนคัมภีร์ไหนนี่เทศมันจะแยบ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 ออกตามคัมภีร์ที่เราเรียนมามากน้อยนะ แต่เทศภาคปฏิบัติไม่ไปพอเทศนี่หมุนเขาหนีปั๊บเลยพุ่งออกเลยเนี่ยนี่ทีนี้เมื่อไม่อย่างนั้นอันไหนมันง่ายกว่ากันพุ่งออกเลยก็เอาอันพุ่งออกเลย <laughs> อันนี้เลยเลยลืมภาคปริยัติ ไม่สนใจเลยนะอย่างทุกวันจะว่าอย่างนั้นถูกต้องนะ นี่ทั้งทั้งที่เราเรียนมานั่นแหละถึงขนาดเราเป็นมหา มันเวลาเทศนี่ไม่ออกเลยนะออกไปทางปริยัติไปทางปฏิบัติล้วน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 ไปเลยทีเดียว มันเป็นอย่างนั้นนะมันต่างกันอยู่ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเทศปริยัติเทศปฏิบัติเทศปฏิบัติมันคล่องไปเลยเทศปริยัติต้องต้องแยบไปคัมภีร์นั้นแยบไปคัมภีร์นี้เขาเรียนมาหลายคัมภีร์ใช่ไหมล่ะแยบคัมภีร์นั้นแยบคัมภีร์นี้เล่มนั้นบ้างเล่มนี้นี่แต่ที่นี่บางภาคปฏิบัติไม่เลยพุ่งออกไปเลย ผึงผึงผึงไปเลยเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ เราก็ไม่สงสัยเรา เทศปริยัติทำไมเทศอย่างนั้นเทศปฏิบัติทำไมเป็นอย่างนี้มันก็รู้อยู่ด้วยตัวเองไม่ทราบสงสัยไปไหน อย่างนี้ พูดกับพระลูกพระหลานว่า โอ้ ภาคปฏิบัติเป็นภาคที่กระจายความจริงทั้งหลายได้อย่างลึกซึ้งกว้างขวางมากนะ ภาคปริยัติเป็นภาคที่เราเรียนตามกระดาษ ตามคัมภีร์ไป คัมภีร์ท่านว่ายังไงมันก็อ่านตามนั้นจำตามนั้นจำตามนั้นไป มันก็ได้แค่แค่ คัมภีร์ที่บอกว่ายังไงเท่านั้นมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ภาคปฏิบัติไม่เป็นอย่างนั้น หลักธรรมชาติความจริงคือธรรมทั้งหลายมีทั่วแดนโลกธาตุ เวลาทำจิตใจเขาเป็นธรรมแล้วกระจายไปที่ไหนมันเป็นธรรมไปหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นจะเทศอะไรมันก็ไปได้ คล่องตัว ไม่ติดไม่คล่องไม่ค้าอะไรพุ่งพุ่งเลยแต่ปริยัตินี่ต้องต้องแยกต้องแยกอะไรต่ออะไรนี่แหละคือเราเรียนมามันพูดได้เต็มปาก ถ้าเราไม่เรียนมันก็พูดไม่ได้อย่างนี้ เวลาเทศ เทศปริยัติเดี๋ยวนี้จะว่าเทศไม่เป็นก็ไม่ผิดเลยนะ เทศปริยัติไม่เป็นก็ก็ไม่น่าจะผิดไป คือจิตมันไม่สนใจเลย มันถ้าจะเทียบว่าอย่างนี้นะ เหมือนมีดเรานะ เราไปเหน็บไปฝาเขาเวลาจะทิ่มจะแทงใครก็ไปคว้าจากฝาไปแทง เข้าใจหรือ ที่นี่มีดเรา อยู่ในพกอันนี้อันหนึ่งนะ เราถอดออกมาจากนี่ก็เร็วขึ้นแต่มีดอยู่กับมือนี่จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยมันเร็วเข้าใจไหมนี่ละเทศภาคปฏิบัติคือมีดอยู่กับมือ ปั๊บออกเลยออกเลยออกเลยเดียวอืม มันต่างกันเป็นสามขั้น ขั้นหนึ่งเหน็บไว้กับฝาไปคว้างมา อันที่สองเหน็บไว้พกก็ไปคว้างไงถอดออกมาถึงจะจิ้มได้ อันที่สามนี่อยู่กับมือจิ้มเลยจิ้มเลย นั่นเป็นอย่างนั้นนะมันต่างกัน เราอยากให้พระลูกพระหลานปฏิบัติตัว ทางด้านอาจด้านธรรมเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความภาคความเพียร แต่ธรรมเราที่ที่กล่าวเหล่านี้นะธรรมภาคปฏิบัตินี้ต้องปฏิบัติไม่ปฏิบัติไม่ได้ไม่รู้ ต้องเป็นภาคปฏิบัติ รู้จากภาคปฏิบัติเห็นจากภาคปฏิบัติ มันก็กระจ่างไปเลย ไม่ต้องไปถามใคร ถ้าไม่ปฏิบัตินี่ไม่ได้เรื่อง อืมคนก็มากนะอ่า ที่อ่า พิษณุโลกคนก็